โอเค ในวันนี้ก็จากครั้งที่แล้วผมได้เก็บ2ฉากจบเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉากจบที่ผมเคยเก็บอะ ไอ้เจ้าออเรนจากที่ผมดูจากของไอเทมตรงเนี้ย ผมเคยติดตามช่องของคนที่ว่าทำรูปหน้าอย่างนี้เหมือนกันนะ โอเคเราจะเก็บ ending ที่เหลือก่อนเดี๋ยวผม skip แป๊บนึงนะ คำพูดว่าอะไรอะไรอะไรโอเค โอเคนะครับเราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว จากรอบที่แล้วเราก็ได้รู้แล้วนะว่า เราทำยังไงถึงเราได้ฉากจบหนึ่ง ที่จริงผมว่าถ้าเกิดเราปลุกพ่อกับอันนี้ก็ได้ฉากจบเหมือนกันนะครับผมว่า ฉากจบนี้ คือเราจะกินยาสีไฟไม่รู้กินทำไมแล้วก็ตายก็จะได้ Toothpaste ที่ผมขอบอกเลยที่ผมปิดคลิปเมื่อกี้แป๊บเดียว3 นาทีครั้งที่แล้วก็เพราะว่า ฉันปวดขี้ ใช่แล้วพอเล่นเกมนี้ปั๊บ อาการปวดขี้มาแต่ไกลเลยแล้ว ไอ้บะเลงวันบ้า Get a snack at 4 a.m. ขอโทษที่ผมไม่ได้สกิปนะครับ เดี๋ยวผมจะจำไว้โอเครอบนี้เราออกด้านหน้าแต่เราเก็บดีกว่าเก็บเหรียญ เราจะลองทำอันนี้ดู ไม่ โอ้ยนี่มันยาวจริงๆเลยนะ ใช่ไงมันยาวมาก เมื่อกี้จากการปลุกพ่อก็ไม่ได้ฉากจบนะครับผม แสดงว่าเราต้องเปิดไฟนะครับเพื่อที่จะได้ฉากจบ นี่ปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมมันไม่ได้ฉากจบวะเนี่ย นี่นายทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ยังกินกล้วยหอมอยู่เลย เนี่ยปกติต้องได้ ending นะครับแต่ทำไมไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้ปืนเนี่ยเก็บไม่ได้หรอก เก็บช้าได้นะประเด็น คือถ้าเกิดจะเก็บหน่อยก็ยากเหมือนกันนะครับผมทุกคน รอแป๊บ กด skip ไม่ได้อีก ถ้าเกิดผมกด E อย่างนี้ได้แล้วจะเตะเองเนี่ย อุ้ย เสียงวิ่งตกใจ อันนี้ไม่ใช่ฉากจบนะผม รู้ โอ้ เอาไม่อะไรค่อยเก็บค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ Among Us ค่อยเอาค่อยกินค่อยกินเอาวางไว้ตรงนี้ เย็นปึ๊ด มันคุ้นๆเหมือนกับกัปตันอเมริกาเลยเฮ้ยแต่ก็ว่าน่าจะไม่ใช่นะ เฮลเล่ มาได้ไงเฮลเล่ เอ๊ะ ฉากจบ Breakfast Epic Epic Breakfast เรามาฟังประโยชน์เด็ด นี่ฉันบอกนี่มันยากแค่ไหนวะเนี่ย กำลังพูดเลยว่ามาฟังประโยชน์เด็ดกันเลย อันนี้390น่าจะเป็นเวลานาทีนะครับ รอบนี้เราจะทำการ กินเล นอกห้องครับ ทีนี้เราจะได้ฉากจบสุดมันนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขามาได้ยังไง เขามาอีกได้ยังไงนะครับ Hey guys นี่แกทำให้ฉันตื่นนะ อ๋อแกทำให้ฉัน ลุกขึ้นมาแกฉันได้ยินเสียงแกเปิดถุงเลย แล้วก็ ฉากจบ ถุงฉากจบเล อย่าทำให้พ่อโมโหขอโทษขอโทษ ผมกดเร็วไปหน่อยผมกลัวผม มาฟังประโยคเด็ดจากผู้พัฒนาเกมฉันกำลังโหลดเนี่ยฉันกำลังกดปุ่มโหลดอยู่ โอ้แป๊บนึงนะขอโทษที่ทุกคนได้ยินเสียงพิเศษพิเศษหน่อยผมกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ไอ้นก เนี่ย เสียงเดิน ตึกตึกตึกอุ้ยได้ยิน แล้วห้องพ่ออีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับพ่อขอเงินหน่อยนะครับ ดาเมดาเบไม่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 อย่ารุนแรง ลืมไปว่าอย่ากด บางทีเกมก็บั๊กนะครับ เออ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอ้ยเห็นผมมาที่จริงเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยแกทำอะไรอยู่ ผมยังไม่กินโค้กก่อนนะ ขี้เกียจผมอุตส่าห์เก็บตังค์แล้ว อ๋อ ทั้งอร่อยจริงๆ เออเวอร์โอเครู้ครับ ไปไม่ได้ ทางนี้ล่ะ เรียกว่างกเงินครับ นี่มันเรียกว่ารถจอดจริงเหรอ This is my car คาชิน ฮิตผมค่อยลักขโมยเขาทีหลังนะ จะบอกทำไมเนี่ย เรียก แลนโอเคแซนนิ่ง ฟีดมีโซดา เราเก็บตังค์ก่อนนะ คืออะไรอะ ไม่มีไอเทม เขาว่าเปิดบริการร้านนี้24 ชั่วโมงเลย เอาล่ะ คุยกับฉันได้เลยนะ ถ้าเกิดนั้นจะซื้อน่ะ ให้ถ้าเกิดเราซื้อเราก็มาวางตรงนี้นะครับ ดูเงินก่อนดูเงิน เงิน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  นะ เขาว่า เดมฟตี้ not artist ผมไม่เข้าใจ use in โอ้ไม่วิดีโอเกมฮะเล่นเกมอะไรสักอย่างไม่รู้ อย่าทำพวกเราฮะ orange juice เอาได้ไข่ครับ อันนี้อีก9 บาท 99ครับ โอเค กระเป๋าเต็มเหรอเนี่ย ตรงนี้เท่าไหร่ครับ นี่นายแน่ใจใช่ไหมว่าจะซื้อไข่อ่ะ ใช่ครับ จะซื้อไข่ครับ ขอบคุณนะที่ซื้อไข่ ทำไมไม่ได้ดิ โอเค ออกไป เราจะเอาไข่ไปกินที่บ้านกันนะครับผม เอ๊ะ ด้านหลังนี่มัน ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ไป เราขอกินของกินสบายใจก่อนแป๊บนึงนะ จะเรียกว่าทำเถอะ นี่นายดูสิ นี่นายจะดูฉันเหรอแบบนี้ เปล่า ไม่แน่ใจ กระเป๋าเต็ม นี่เอาไปวางไว้ตรงนี้ เปิดเครื่อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แอบพ่อก่อน แอบไม่ได้อีก โอ้ยไข่เจียว ไข่เจียว เอ๊ะ ไข่ดาว ไข่ดาว พอเสียงก็ตื่นมาข้าวนะผมว่า ไม่นะบ้านเรา หนีละเราต้องหนี ฆ่าพ่ออย่างนั้นแหละ <laughs> ไอเด็กคนนี้มันชั่วจริงๆ จากจบบ้านโดนเผาไหม้ คำสอนใจเด็กๆนี่นายทำอะไรของนายลงไปเนี่ย8 นาทีแล้วใช่ไหมอ่ะ800 วิ8 นาทีแล้ว รอบนี้เอาตังค์ไปสักหน่อยนะ สัก เท่าที่มีแหละ แต่เราจะไม่ซื้อนะครับรอบนี้ เราจะออกไปเลย อย่างนั้นก็มีตังค์สักหน่อยให้เขาเชื่อใจ เด็ดแลไอ ทิ้งไอดิ้งคืออะไรอะ ได้แบตเฉยอะ แต่อย่างน้อยก็ดีนะ โอเคเราได้โบบักแต่เราจะเอาโบบักนี้ไม่ซื้อนะครับ เราจะขโมยไป ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำนะ ใน part หน้าหรืออะไรสักอย่างใน part อะไรสัก เราจะเลือกเป็น ไอของที่มันน่าจะดูโชคร้ายมากกว่า ไป กลับบ้าน ไปนอนกันดีกว่าทุกคน นอนไม่ได้อีกเบลอ มีแบต orange breakfast ไฟ แล้วก็แปรงสีฟันแล้วก็เล นี่นายคิดอะไร ไม่ได้คิดนะ เราเลดีกว่าเอาเลมา เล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  มาผิดห้องครับ เอาหนีเร็วเกินไปเหรอ โอ๊ยได้เสียงอู้ว่ะ โอ๊ย โอเค กินเลยกินเลย รีบนอนแข่งกับเวลา กำลังจะตื่นแล้ว นอนหลับได้สักที ฉากจบนอน คนโลภเนี่ยกินของกิน แบบไม่รู้จัก ขอโทษด้วยนะ นี่นายทำไมนายถึง กลับมาเตียงจังอะ ครั้งที่แล้วออฟเขาไม่สงสัยเราเหรอ หรือว่าเราลืมเก็บ แล้วมันก็เก็บไปสัก5 บาท ไม่ดิเอาเท่าที่มันเป็น Robux อะ แล้วผมเห็นด้วยนะ โอเคไป ฉันไปดีกว่า ลาลาลา เฮ้ยฉันควรจะเข้าห้องนี้เข้าที่นี่นะ เอ๊ะเขามีคำเตือนด้วยเหรอเฮ้ย อ๋อ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับคุณลุงผมขออนุญาตอันนี้ก่อนนะ เงิน Robux โอ้ยมันมีเงินด้วยล่ะ ฉันไปเอาแล้ว โอเคขอบคุณมากฉันได้เงินมา40 บาท ฉันจะกะว่าฉันจะไปซื้อซะหน่อยนะเอ้ย เงินอีกแล้วเงินอีกแล้วโอ้เงิน ไอ้ติ๊กนี่มันไม่ค่อยดีเลย ถ้างั้นฉันเอาสิ่งนี้ก็แล้วกันนะ ไอศครีมเอาไม่ได้เหรอเนี่ย ฉันคิดแผนชั่วๆแล้ว ออกไปดีกว่า แก ฉันรู้นะ เฮ้ย แกน่ะ นี่ฉันรู้นะว่าแกกำลังทำอะไรน่ะ ฉันจ้องมองแกอยู่นะ นี่ นายต้องซื้อ นายต้องจ่ายราคานั้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉากจบ คุณปล้น <laughs> ฉันแค่เด็กแค่นี้ก็ปล้นแล้ว รอแป๊บ เวสายติสอนใจอีกแล้ว ฉันรู้สึกว่า 11 นาทีแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวขอดูฉากจบก่อนนะ ฉากจบมี orange breakfast fry ช็อปเป็ด โอ้โห ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เราลองไปทำซ้ำดูไหมเผื่ออาจจะได้ นี่ปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็กำลังจะไป มันก็ไม่เหมือน มันก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน มาดูคติสอนใจอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ นายจะทำอะไรกันเนี่ยฉันบอกให้อย่าไปเปิดไฟ ที่ว่าผมเปิดไฟนี่คือผมเติมเองนะ <laughs> ผมอ่านไปอันนั้นไม่ออกผมก็เลยพูดมั่วๆเอาอะจำไว้ แคปเปิดเอาไข่ไปก่อน แล้วก็เอาไข่นั้นแล้วก็ทำไข่แล้วก็ แล้วก็เอาน้ำส้มมาวางปั๊บแล้วก็จะ enjoy เลยนะ โอ๊ย เย้ผมว่าเราลองดูตามที่เขาบอกไหม ลองเก็บของเงินดูก่อนนะ ไป เราลองหาอันนั้นดูก่อนนะครับ หากระดาษผมหาได้แค่หนึ่งอันเองอะ กระดาษอยู่ไหนเยอะๆแยะๆ ถ้าเกิดหากระดาษไม่เจอก็เอา ending นี้ก็ได้นะ ลองดูว่าเป็น ending หรือเปล่า เพราะทุกอันที่ผม อันนี้คือทุกอันบางทีบางอันผมก็ดูจากคนอื่นนะ ก็รู้แหละ ดูจากคนอื่นก็รู้ครับ หากระดาษจากไหนได้ทุกคน โอ๊ย เสียงซื้อกับตำนานกลับมาอีกครั้งแล้ว เล่นเกม Roblox ครั้งทีก็ต้องมีเสียงซื้อกลับมา ทุกทีครับผม ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินนะ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ อย่างแรกเราจะเอาไข่ แต่เราต้องเอาส้มไปด้วยนะ แต่เขาไม่ให้เอาอะ <coughs> เงินเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหมง่ายๆ สบาย ขอบคุณครับ <coughs> เอ้าต้องไม่มีตังค์เลยนะฉันลองไปเก็บดูสิ ฉันจะได้ตังค์เยอะๆ เอาไปซื้อของกินไง ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไข่กลับบ้านแล้วเอาไปทำลองดูสิ ถ้าเกิดเอาไปทำในครัวนี่คือ ไม่มีทางทำได้ทุกคน ดูวิธีก่อนนะ เราต้องทำการเอาไข่มาใช่ไหม เอาไข่ไปที่ โอเค แล้วก็ทำการมาวางไว้ในจาน อันนี้นะ ไปไว้ตรง นั่นเหรอ แล้วก็จะ มันสรุปมันก็ไม่ได้นี่หว่า ไม่เอา ไม่เอา เราจะลองทำเป็นอันนี้ดู เราลองอันนี้ก่อนนะ น้ำส้มเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดน้ำส้มตังไม่พอก็อาจจะได้อีกฉากจบหนึ่งก็ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจอะ โอ้13 นาทีแล้ว โอเคมีครับมีครับมีครับ ขอบคุณนะ เอ้า อี ผมไปหาฉากจบเองก็ได้ ว้าว Come on to give the ending for me in a Roblox Captain, okay? Come on to give have to here is here to you get here you it is okay is here to go to see to ending. รอเดี๋ยวก่อนนะ นี่นายไปทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อ สวัสดีกัปตัน หัวเห็ด แล้วนายตายมาเพื่อสิ่งนี้ดีเหรอ ถ้างั้นนายกิน รีเจน นายดื่มอะไร นายดื่มของดีๆใช่ไหม เป็นโอเจน นายอะเรียกทำเลือดได้ดีแล้วล่ะ ตอนนี้นายนั้นจะต้องทำการทำอะไรบางอย่าง นายจะต้องตาย เอ๊ะ อีหยัง แล้วนายกลับมาที่นี่อะไรสักอย่างไม่แน่ใจ เอาล่ะ ลิมเมโบ โอ้โห โลกแห่งความตาย ฉันก็ชอบมัน เอาล่ะ นายมีความถามอะไรไหม ฉันชื่อว่าดัมมี่ อ่าฮะ นายรู้ใช่ไหม ว่าหัวฉัน ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ไม่เป็นไร เอาจริงๆนะ นายน่ะ มองเห็นอะไรบางอย่างในเกมนี้ใช่ไหมล่ะ คุยกับฉันได้เลย นายอะทำอะไรบ้าง นายกลับมาหาฉันนะ แล้วนายจะได้ฉากจบ โอเค เอาล่ะ สำหรับนายนั้นนี่เป็นครั้งแรกนะ <laughs> เอาล่ะ นายจะต้องหาฉากจบให้ได้ครบก่อน แล้วค่อยมาหาฉันอีกรอบ ไม่มีคำถามใช่ไหมล่ะ ฉันจะปล่อยตัวนายไป นายต้องไปหามัน เอาล่ะ เสียง นายต้องหา นายต้องตามหาเสียงที่ยาวมาก แล้วฉันจะ ออเล่น โอเค เพื่อรับฉากจบ แล้วกลับมาหาฉัน เมื่อได้ ครบทุกฉากจบแล้ว Ending คุณได้ฉากจบ Ultimate Death